มาดูกันครับว่า จะหมานเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ รกมากๆเลยครับ มาดูหลังแรกครับ เป็นยังไง โอ้น้ำ ขุ่น น้ำขุ่นๆครับ โอ้ น่าจะมีตัวครับ หลังแรกครับ อ่าน่าน่า ดินไหวๆครับ น่าจะมีตัว หลังแรกอ่าอ่า ไอ้ย่า สนมครับสนม สี่ตัวห้าตัวครับ อ่า หลังแรกครับเนี่ย หลังต่อไปครับ ขอบคุณครับ โอ้รกมากครับ เพื่อนบอก กลัวงูครับเนี่ยผมก็กลัวครับ รกมากเลยครับ ปลาดุกอ่อนชอบอยู่ในสถานที่แบบนี้ครับรกๆทึบๆน้ำซับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่สอง เป็นยังไงหลังที่สองครับ ก็ น้ำขุ่นๆมีตัวหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้ กัดกันตายเลยครับ ไซใหญ่ครับ โอ้ ดูครับตัวใหญ่เลยกัดพวกตัวเล็กเลยครับ ไอ้ยาวันนี้คือครับ สองหลังครับ วันนี้มาใส่ที่รก สองหลังเองครับเนี่ย สองหลังเนี่ย หลังนี้ก็ห้าตัวเหมือนกันครับ แต่ดูเขากัดกันครับ เนี่ยไซส์ใหญ่เขากัดเลยครับ เฮ้ยคือคือครับวันนี้ หลังที่สามเองครับ อันนี้รอบสามแล้วครับเนี่ยผมมาใส่ ดูหลังที่สามครับ หลังที่สามเป็นฉนังได น้ำขุ่นนิดๆก็น่าจะมีถูกนะครับ โอ้ ถูกเหมือนกันครับ เฮ้ย เหยื่อปวกดักปลาดุกอ่อนครับโอ้กระปู เออ ยังคือยังคือครับหลังสามก็ใช้ได้ครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน สามหลังแล้วครับ สามหลังถูกทั้งสามหลังเลยครับ หลังที่สี่ครับ โอ้ รกมากครับไม่ได้เอามีดมาขอใช้ขา หลังที่สี่ครับเป็นยังไง โอ้ เออ หลังที่สี่เงียบเงียบ โอ้ไม่เงียบแล้วครับเนี่ย โอ้ โอ้ หลังที่สี่ก็ถูกครับผม ย่อเลยครับ ขอไปเก็บรวมกันก่อน เพราะว่าผมใส่สิบหลังครับมันถือยาก เหลืออีกหกหลังครับเนี่ย ว้าว สี่หลังแล้ว วันนี้สนอมครับ ผมมาใส่รอบที่สามแล้วครับ หลังที่สี่แล้วครับ ตรงไหนครับเนี่ย ไอ้ยา โห เหยื่อปวกครับดักปลาดุกอ่อน ถูกทุกหลังครับ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีปลาดุกอ่อนครับ ไปลองได้เลยครับผมรับประกันครับ เหยื่อปวก ใส่ปลาดุกอ่อนครับ สวยงามมากครับปลาดุกอ่อน หลังที่ห้าแล้วครับ ยังถูกครับ หลังที่หกครับ เป็นฉนังไดหลังที่หก น่าจะมีถูกก็มีไหวๆ โอ้ปลาไหลด้วยครับ เนี่ย ปลาไหลด้วย ปลาไหลใช้ใช้ได้เลยครับ แล้วก็ดุกอ่อนล้วนๆครับ หลังที่หกแล้วครับโอ้โห สุดยอดครับเนี่ย ปลาไหลใสงามด้วยครับแหม แม้แต่ปลาไหลก็ไม่เหลือครับก็เข้าครับ ยอดครับ เหยื่อปวก ดักปลาดุกอ่อนครับแหม โอ้ วันนี้ถูกทุกหลังเลยครับ ประมาณแปดโมงครับเมื่อ กินข้าวเสร็จถึงได้ออกมาครับ วันนี้ไม่ได้ลุกแต่เช้าต้อง มาดูหลังที่เจ็ดครับ อ้าวหลังที่เจ็ดเงียบเงียบเงี้ย โอ้ ไม่เงียบแล้วครับท่าน มันไม่เงียบแล้วหรอครับ โอ้ สุดยอดเลยครับวันนี้ หลายโลแล้วครับเนี่ย ดุกอ่อนล้วนๆเลยครับ โอ้ สวยงามมากเลยครับเนี่ย หลังที่เจ็ดแล้วนะครับ โอ้วันนี้ถูกคุกหลังเลยครับหมานสุดๆเลยครับวันนี้ ปลาไหลก็ติด โอ้ เหลืออีกสามหลังครับ มาดูหลังที่แปดครับ โอ้ มาดูหลังที่แปดนะครับ โอ้ก็ยังพอได้อยู่ครับ งาน เอ้ถูกคุกหลังเลยครับ โอ้ ไอ้ยาไอ้ยา ถูกทุกหลังเลยครับ เหลืออีกสองหลังครับผมไปไว้สิบหลังครับ ขออนุญาตใช้ขาเขาหนามครับ หลังที่เก้านะครับ โอ้โห หลังที่เก้าแล้วนะครับ อายุหนาม เห็นกระปู เออก็ยังถูกอยู่ไอ้ยา นานนาน ถูกทุกหลังเลยครับ ปลาคอก้าง ปลาดุกอ่อนครับ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีครับใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวเหลือหลังสุดท้ายครับ ถือยากแล้วครับ มาคนเดียวเรื่องนึงตุงนางอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ผมใส่ มันตรงน้ำซับรกๆมีบอล ประมาณนี้ครับ โอ้ รก หลังสุดท้ายครับ ถึงหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังที่สิบครับ ถูกวางไหมครับหลังที่สิบ โอ้ เอาปลาช่อน ปลาช่อนก็เข้าครับ อ้าว นี่หมานสุดๆครับ ปลาคอยังถือด้วยครับ เออ ถือปลาคอตัวหนึ่งไหม ไอ้ยะแขวนใหญ่เลียว <laughs> ไอ้ยาหมานสุดๆครับหลังที่สิบถูก ปลาช่อนครับ ดุกอ่อน ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ